สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสอนวิธีการสร้างธีมนะคะเป็นของตัวเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าจัดการแก้ไขบล็อกแล้วก็ให้คลิกตรงคำว่าสร้างธีมนะคะ หลังจากนั้นนะคะหน้าจอก็จะปรากฏ เป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรายังไม่มีธีมที่เราเคยสร้างไว้นะคะ เราก็คลิกคำว่าคลิกเพื่อสร้างธีม หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเลือกมันจะมีแบบสองคอลัมน์หรือว่าสามคอลัมน์อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ คลิกเลยค่ะ ต้องการกี่คอลัมน์ สมมติว่าต้องการสามคอลัมน์ก็คลิกลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะตั้งชื่อธีมนะคะ สมมุติว่าวันนี้ดิฉันจะตั้งคำว่าสบาย ก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะที่เราต้องการจะใส่ภาพคือภาพพื้นหลัง อันนี้เราก็สามารถค้นหามาได้จากเว็บไซต์ภาพพื้นหลังต่างๆนะคะ อย่างเช่น อันนี้เราพิมพ์เข้าไปใน Google คำว่าภาพพื้นหลังมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ ก็เลือกตามใจชอบเลยว่าชอบแบบไหน สมมุติว่าชอบภาพนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกคำว่าคัดลอก ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ แล้วเราก็กลับมาหน้าสมาชิกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาใส่ตรงคำว่าใส่ ยู อาร์ แอล คลิกเข้าไป คลิกขวาเพื่อทำการวางโค้ดที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะคะ และถ้าเราอยากให้ภาพมัน เต็มหน้านะคะ เราก็เลือกคำว่าวางเรียงแนวตั้งและแนวนอน กดคลิกเข้าไป อันนี้ก็เป็นตรงกลางนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่าชอบไหมภาพนี้ก็ทำการพรีวิวดู ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราพอใจแล้ว ต่อไป เราก็จะไปสร้าง ภาพ header นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนหัวของ BlogGang ของเรา ก็จะทำคล้ายๆกันค่ะ คือ ไปค้นหารูปภาพ ชอบภาพไหนนะ ก็คลิก ทำเหมือนเวลาเราลงภาพพื้นหลังเหมือนเดิมนะคะ คลิกขวาคัดลอก ยู อาร์ แอล รูปภาพ จากนั้นก็นำไปวาง ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้มันอยู่ตรงซ้ายขวาหรือว่ากึ่งกลาง ก็เลือกกึ่งกลาง ด้านล่างนะคะ สีตัวอักษรที่เราจะทำเป็นสโลแกน อยากให้เป็นสีอะไรก็คลิกเข้าไปได้เลย สมมติว่าสีน้ำเงินนะคะ ก็คลิกสีน้ำเงิน แล้วก็ ตอบ โอเค อันนี้คือรูปแบบตัวอักษรนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบตัวอักษรได้ แล้วก็ขนาดไซส์ตัวอักษร เราสามารถเปลี่ยนไซส์ตัวอักษรได้นะคะ สมมติว่าเราต้องการสักยี่สิบ อันนี้คือเราจะต้องใส่เป็นตัวเลขก่อน ยี่สิบสาม ต่อมา หัวข้อข้างล่างนะคะ จะเป็นกำหนดรูปแบบเนื้อหาบล็อกนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้เนื้อหาบล็อกของเราเป็นสีอะไร ก็คลิกเข้าไป จากนั้นนะคะ เราก็ตอบโอเคเช่นกันค่ะ มันก็จะมีส่วนของกำหนดรูปแบบส่วนหัวข้อหลักนะคะ อันนี้ก็จะทำคล้ายๆกับเนื้อหาบล็อกด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกสีตัวอักษร ต้องการให้เป็นสีอะไรก็สามารถเลือกได้นะคะ ทำเช่นเดียวกัน เราอย่าลืมโอเคนะคะ ถ้าเราไม่กดโอเคเราก็จะไม่สามารถเลือกในหัวข้ออื่นๆได้ค่ะ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของคอมเมนต์บล็อก ถ้าต้องการให้กล่องคอมเมนต์ของเรามีรูปภาพ แล้วก็ไปค้นหาภาพได้จาก Google เหมือนกันนะคะ อันนี้ดิฉันก็ค้นหาคำว่าภาพตกแต่งคอมเมนต์บล็อกนะคะ ก็จะมีโชว์ขึ้นมาให้แบบนี้ เราก็ทำคล้ายๆกันคือคลิกเข้าไป คลิกขวา แล้วก็ Copy ยู อาร์ แอล ของรูปภาพ แล้วก็นำไปวางตรงช่องนี้นะคะเราก็สามารถเลือกสีตัวอักษรในกล่องคอมเมนต์ของเรา อยากได้สีอะไรก็เลือก สีเขียว แล้วก็กำหนดตัวอักษรหรือว่ารูปแบบอักษร กำหนดให้มีเส้นกรอบตรงกล่อง ตรงกล่องคอมเมนต์หรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ สมมติว่าอันนี้เรากำหนดให้มีเป็นแบบสองเส้นซ้อนกันอย่างนี้ แล้วก็สามารถกำหนดขนาดเส้นกรอบได้ อย่างเช่นเราเอาขนาดสามอย่างนี้นะคะค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำรูปภาพไอคอนต่างๆนะคะ มาลงในช่องพวกนี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็เราก็จะมาทำการใส่ไอคอนต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถไปค้นหาจากเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะคะ สมมุติว่าเราต้องการรูปนี้ก็ทำเหมือนเดิม คลิกขวา คลิกขวา จากนั้นก็คัดลอก ยู อาร์ แอล รูปภาพ แล้วเราก็นำไปลงตรงช่องใส่ ยู อาร์ แอล ค่ะเราก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีภาพที่ให้ทิปเจ้าของบล็อก มี My Friend มีฝากข้อความหลังไมค์ไอคอนอมยิ้ม แล้วก็ New Year นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกชุด Emotion ได้นะคะ ว่าเราต้องการเป็นชุดไหน สมมติว่าเพื่อนๆต้องการเป็นชุด หก สีชมพูนี่นะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็มาดูผลงานกันว่าเราชอบหรือเปล่าโดยการ Preview หน้าบล็อกที่เราตกแต่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบแล้วเราก็ทำการเซฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้างธีมด้วยตัวของคุณเองค่ะ ขอบคุณ